สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าพบกับไมซี่อีกแล้วนะคะชาวนานอร์เวย์ Channel พี่น้องจ๋าเมื่อนี้ไมซี่ก็อยู่ในคอกแกะอีกแล้วค่ะ วันนี้เนาะค่ะเนาะมาเบิ่งว่าไมซี่จะพาดูอะไรจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> ในคอกแกะคอกแกะเนาะค่ะเนาะ นี่จ้า ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ แม่แกะของปีที่แล้วจ้าพี่น้องค่ะเขาคือแกะน้อยปีที่แล้วเนาะเขาเป็นแม่ใหม่ กำลังจะคลอดจ้าพี่น้องจ้าแม่ที่สองของปีนะคะ แต่ ทำไมคลอดเร็วจัง <laughs> คลอดก่อนเพื่อนเลยเนาะค่ะเนาะ ดู นอน นอนเจ็บท้องอยู่นะคะแต่ว่าทำไมเขาไม่ เขาไม่เดินหรือว่าเขาไม่ไอ้นั่นเนาะที่จริงอ่ะแกะเจ็บท้องเขาก็จะเดินจ้ะพี่น้องจ้ะ เดินกระสับกระส่ายเนาะค่ะเนาะ สงสัยเหนื่อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวไหมสีจะพาดูใกล้ๆรอแฟนไปหาถุงมือจ้ะพี่น้องจ๋าไม่รู้จะมีหรือเปล่าเนาะเพราะว่า เรายังไม่ได้ซื้อไม่ได้เตรียมพร้อมเลยค่ะมันมาก่อนเนาะค่ะมามาเร็ว กลัวว่าเขาจะ แท้งหรือเปล่าหรือยังไง เดี๋ยว นี่ค่ะพี่น้องจ๋า นี่เนาะโอ้ย นี่ค่ะ เวลา เวลาเขาจะคลอดลูกเขาก็จะมีน้ำ ออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ น้ำคร่ำ ค่ะพี่น้องจ๋าเป็นน้ำคร่ำของเขาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะ ได้แกะกี่ตัวแต่ว่าดูในอา ดูในอา ดูในไอ้นั่นแล้วเขามีหนึ่งตัวค่ะพี่น้องจ๋าโอ้ไม่ใช่หัวหรอนะที่จะออกมาน่ะ โอ้ก็เสียงดังเนาะ ร้องจังนะ ไอ้คนงาน <laughs> คนงานมันจะลงมันลงจะลงตรงรูไอ้ ให้ไอ้นั่น ดูเหมือนเหมือนจะเป็นหัวของเขานะคะที่ออกมา ไมซีต้อง ต้องจับดูค่ะว่า ไมซีต้องล้วงเข้าไปดูนะคะรอถุงมือแล้วก็เจลหล่อลื่น เพื่อที่มือของไมซีจะเข้าไป ได้ง่ายค่ะพี่น้องจ๋าไมซีต้องไปจับดูว่ามันอยู่ผิดท่าไหมหรือว่า มันมันเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะไมซีต้อง ต้องจับดูค่ะพี่น้องจ๋าไมซีต้องล้วงมือเข้าไปจับดูนะคะ เบ่งจะคลอดนะคะ ถ้าถ้าเรา เหมือนหัวเขาจะออกมาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เขาตัวโตเนาะถ้าเราไม่ช่วย อ๋อกินน้ำกินน้ำอยากกินน้ำ ได้ถุงมือมาแล้วค่ะ ไหน จับดูแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ไม่สี จับดูแล้วนะคะเขาอยู่ผิดท่าจริงๆค่ะ คือ เขาเอาแต่หัวออกมาก่อนนะคะ เอาเขาอยู่คือเอาแต่หัวออกมาก่อนแล้วไม่มีขาสองข้างถ้าเขาอยู่ถูกท่าเนาะมันก็จะมี หัวแล้วก็ขาหน้าสองข้างจากนี้คืออยู่ถูกท่าเนาะค่ะเนาะไม่ซีต้อง เอาหัวเขา ยัดเข้าไปในท้องมันจ้ะพี่น้องจ๋า ไม่ซีต้องเอาหัวเขายัดเข้าไปในท้องแล้ว ต้องหาขาหน้าสองขาจ้ะพี่น้องคะคือมันจะเป็นพักนะมันจะเป็น มันจะเป็นอ่า มันจะเป็นอ่ากระดูกระหว่าง ระหว่างช่องท้องของเขานะจ๊ะพี่น้องจ๋าคือมันจะเป็นกระดูก เป็นกระดูกกรามเนาะเชิงกรามของเขาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ลึกๆลงไปก็จะเป็นท้องที่อยู่ของแกะน้อยของลูกเขาเนาะค่ะเนาะ แล้วไหมสีต้องเอาหัวเข้าไปแล้วก็เอา ขาสองขาออกมาพร้อมกับหัวค่ะแต่ว่า แฟนใหม่ได้แฟนใหม่สีไม่ได้เอาเจลหล่อลื่นมาค่ะพี่น้องจ๋า มัน ต้องใช้เจลหล่อลื่นช่วยค่ะเพราะว่าเขาเป็นแม่ใหม่นะ เขาเป็นแม่ใหม่คือช่องคลอดเขายังไม่ ใหญ่ ช่องคลอดเขายังไม่โตจ้ะพี่น้องจ๋าคือเขาจะคลอดยากหน่อยเจลหล่อลื่นคือสำคัญมากๆค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยว ไหมซีรอ ให้ดูตอนที่ไหมซีเอาออกเลยนะคะเพราะว่าตอนที่ไหมซี ทำคลอดคือจะไม่มีใครถ่ายให้แล้วก็เราไม่สามารถที่จะถ่ายให้ดูตอนทำคลอดได้จ้ะพี่น้องจ๋า ไหมสีก็จะอธิบายแค่นี้ค่ะว่า ว่าเขาอยู่ผิดท่าเนาะค่ะเนาะ เขาเอาแค่หัวออกเราต้องเอา เขาเข้าไปแล้วก็เอาขาออกมาด้วยเนาะค่ะเนาะ ดูไหมสียัดหัวเขาเข้าไปแล้วเนาะมันก็จะคลอดออกมันก็จะออกมาอีกจ้ะพี่น้องจ๋า แต่มันออกไม่ได้เนาะค่ะเนาะมันต้องรอให้ไหมชีไหมสีช่วยดึงออกค่ะพี่น้องจ๋า เตรียมเจล เตรียมอ่า เจลแล้วก็ เชือกฟางมาด้วยค่ะเมื่อมาดึงลูกแกะเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะคือ รอบที่สองแล้วนะคะที่เราพยายามเอาลูกแกะออกจากพี่น้องจ๋า แต่ว่าเอาออกไม่ได้ค่ะใหม่ศรีเอาออกไม่ได้ใหม่ศรีเอาขาเขาสองขาออกมาได้แล้วนะคะแล้วก็หัว แต่ว่าลูกแกะมันตัวโตมากจ้ะพี่น้องจ๋า ลูกแกะมันตัวโตมากนะคะใหม่ศรีแรงไม่พอค่ะแล้ว ช่องคลอดแม่แกะเป็นแม่ใหม่ คือช่องคลอดเขาจะเล็กมากคือมันแน่น เนาะมัน มันแน่นมากเพราะว่าลูกเขาตัวโตจ้ะ ใหม่ศรีดึงไม่ได้เนาะค่ะเนาะต้องให้ แฟนไปเรียกอ่า คนงานที่เป็นผู้ชายมาช่วยค่ะเพราะว่าผู้ชายเขาก็จะแรง มีแรงดึงกว่าใหม่ศรีหน่อยเนาะค่ะเนาะลูกเขาตัวโตมากจริงๆค่ะดู มัน มันออกไม่ได้เลยนะคะ คือ ถ้า ในเคสแบบนี้เคสนี้คือถ้าใหม่ศรีหรือว่าแฟนไม่เห็น ไม่เจอเนาะเขาอาจจะตายทั้งแม่และลูกได้ค่ะพี่น้องจ๋า คือเคสนี้คือเขาอาจจะตายทั้งแม่และลูกถ้าคนไม่เห็นและไม่ช่วยเนาะค่ะเนาะ ดูว่าใหม่ศรีจะ ทำยังไง กับแล้วก็คนงานจะทำยังไงค่ะเพราะว่าเพราะว่าใหม่ศรีเอาขาของเขาออกมาได้แล้วนะคะสองขา แล้วก็ต้องรอให้แรงผู้ชายมาดึงค่ะพี่น้องจ๋า คลอดเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าใหม่ศรีทำคลอดเองไม่ได้นะคะเพราะว่าแกะมันตัวโตเกินจ้ะพี่น้องจ๋า แล้ว ช่องคลอดของแกะตัวนี้เนาะคือเขา เขาไม่ ปกติจ้ะคือเราเอาแกะออกยากมากค่ะพี่น้องจ๋าใหม่ศรีแล้วก็คนงานพยายาม เอาแกะออกอยู่ประมาณสี่สิบห้านาทีนะคะหรือว่าประมาณหนึ่งชั่วโมง เราเอาออกไม่ได้เราถึงให้ โทรหาหมอค่ะพี่น้องจ๋าโทรหาสัตวแพทย์มาเอาออกนะคะ แต่ว่า แกะ ลูกแกะตายจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า มันเขาตัวโตมากเนาะค่ะเนาะแล้วก็เราพยายาม เราเอาออกนานเกินไปจ้ะ เขาตายตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วค่ะพี่น้องจ๋า หมอก็เอาออกมา ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันจ้ะเอาออกยากมากนะคะหมอขนาดหมอเนาะ ขนาดหมอเขายังเอาออกยากเลยนะพี่น้องจ๋า คือ วันนี้เราก็เสียลูกแกะไปเนาะแต่ยังดีที่เราโทรหาหมอทัน แล้วก็ช่วยชีวิตแม่แกะไว้ได้จ้ะพี่น้องจ๋าหมอก็ฉีดยาแก้อักเสบแก้ปวดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หมอว่าถ้าไม่โทรหาหมอ หรือว่ามาช้ากว่านี้ก็คือแม่แกะก็อาจจะตายด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าคือโอ้แค่เริ่มต้นเนาะค่ะเนาะนี่แหละ การเลี้ยงสัตว์เราต้องทำใจจ้ะพี่น้องจ๋าแม่แกะไม่สีให้ดูลูกแกะไม่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขามีเลือดมีอะไรเราก็ให้ดูไม่ได้จ้ะพี่น้องจ๋าคือตอนนี้เนาะแม่แกะก็คือเหนื่อยมากค่ะพี่น้องจ๋าเขาเหนื่อยแล้วก็เจ็บมากๆเลยนะคะ คือเรา เรายังไงล่ะ เราพยายาม เราใช้เวลานานเกินไปจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ยังดีที่แม่เขายังไม่เสียชีวิตเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะคือเหนื่อยมากเลยนะคะ ลูกแกะแม่แกะคือเหนื่อยมาก แล้วก็เจ็บมากๆด้วยค่ะ ไม่มีแรงเลย ไม่มีแรงที่จะลุกเดินเลยค่ะ พี่น้องจ๋าคงต้องใช้เวลาหน่อยเนาะเดี๋ยวใหม่ศรีจะอัปเดตอาการเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋าการเลี้ยงสัตว์เนาะค่ะเนาะเราต้องทำใจค่ะ เรามีโอกาสที่จะเสียลูกแกะได้ เยอะมากทีเดียวค่ะพี่น้องจ๋ามันก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะว่าเคสไหนที่เราจะทำได้ไม่ได้อะไรยังไง โอเค คลิปนี้ใหม่ศรีก็พามาดูการทำคลอดแกะเนาะค่ะเนาะแกะคลอดผิดท่าค่ะพี่น้องจ๋าดูการทำคลอดแกะผิดท่าเนาะค่ะเนาะโอเค ถ้ามักถ้าชอบจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจใหม่ศรีในเด้อจ้าพี่น้องจ๋าคือบางทีเราก็เสียใจได้เนาะพี่น้องค่ะคือแบบ เราทำใจอยู่นะ แต่มันก็มันก็เศร้าอยู่ได้พี่น้องคือแบบ <laughs> โอ้แทนที่เราจะได้ลูกแกะตัวโตๆสวยๆเนาะค่ะเนาะแต่ก็มาตาย แต่ว่าก็ใหม่ศรีก็ทำใจแล้วล่ะค่ะพี่น้องจ๋าคือเราอยู่ เรามีประสบการณ์ตรงนี้มาหลายปีแล้วเนาะแต่มันก็เศร้าทุกทีกับการสูญเสียค่ะพี่น้องค่ะ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ค่ะพี่น้องจ๋าไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่จ้ะพี่น้องคะ อ่าวันนี้เป็นวันใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะหลังจากที่เราทำคลอดให้เขาไปเมื่อคืน หลังจากที่เขาเจ็บแล้วก็เหนื่อยมากเมื่อคืนเนาะลุกไม่ได้ วันนี้ลุกได้แล้วค่ะ กินอาหารกินน้ำกินหญ้าได้ตามปกติแข็งแรงแล้วค่ะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะดูเมื่อคืนนี้คงเจ็บมากเลยเนาะค่ะเนาะ นี่วันนี้ก็แข็งแรงแล้วค่ะ เดินได้กินอาหารได้ตามปกติแล้วเนาะค่ะเนาะ